โอเคค่ะก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผม เมื่อกี้ขออภัย โอเควันนี้เราอยู่หน้าจอหลักๆของเรา และเราจะมาเล่นเกมกัน <laughs> ซึ่งเราบอกไปหลายคลิปแล้วนะคะว่าถ้า มีเวลาว่างเนี่ยเราก็จะมาเล่นเกมให้ดู เล่นเกม Free Fire ของเราเราโคตรกากเลยทุกคน อ่ะ โอ้ย อะไรเขิน เวลาที่เปิดกล้องแล้วเล่นเกมเนี่ย คือดูหน้าจอเหรอ เฮ้ย เออทุกคนเรามีแอปอ่านการ์ตูนด้วย มันเขินอ่ะ โอเคเราจะมาเล่นเกม Free Fire กันตั้ง เขินอะเวลาที่เล่นเกม Free Fire แล้วเราคือเราโคตรกากเลยทุกคน เราบอกเอาไว้ว่าเราโคตรกากเลย ถ้าเราดูช่องเราเราจะแบบ กลัว คารากะ <coughs> เราไม่พูดอะไรเยอะ แล้วดู เราจะไม่ดูอะไร ปืนหาย <laughs> ปืนหาย เออ อันนี้เป็นชุดใหม่ นะครับ ผม อ้าเขิน <coughs> โอเค เราจะมาลองดูกันสักคน ฝากถึงเชิญตามแล้วก็ทีสี่นะคะ อยู่ไหนวะ อุ้ย นี่ฉันหาไม่ได้ อ๋อ จะทำอะไรวะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา เล่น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  อ่ะสอบสุดท้ายนี่แหละง่ายสุดละ ก็มันไม่รู้จริงๆนี่นะ นี่นะ ว่าจะเล่นอะไรดี เฮ้ย ทำไงดี เปลี่ยนเกมเลยทุกคน เออเกมนี้ดีกว่า เกมไอแลนด์ครึ่ง เราเพิ่งไปเกาะที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ <coughs> เราเล่นอยู่แป๊บหนึ่ง แล้วก็ มาอัดคลิปให้ดู นี่ โอ้มีคน อันนี้แล้วเกาะที่สิบเจ็ดเกาะเครื่องเขียน <coughs> ถ้าใครเล่นแล้ว อยู่เกาะเยอะๆก็ ช่างเถอะ อืม ได้มาเลย <coughs> พอ อ่ะ เดี๋ยวเราไปหาพี่เรากันนะคะทุกคน ฮัลโหลอันนี้คือพี่มิวนะคะชื่อว่า อติชาทิวีทิวิ <coughs> เออแล้วคือไปหาพี่ไม่ได้ <coughs> อันนี้คือเชอแตมนะคะ น้องฝนเชอแตม เอมม่าที่ใครก็ไม่รู้ค่ะ แล้วก็ ไอเนี่ย พี่ พี่เรา เออ พี่เรา หาพี่ไม่ได้ ไปหาพี่คนนึง โอเค ช่างมันเถอะค่ะ เรามาเล่นแมปของเรากันดีกว่านะคะ เดี๋ยว <coughs> เราจะมาเล่นออนไลน์กัน แหม่ เพื่อนเราไปหาไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนะ ไปหาพี่ไม่ ไปหาเอมม่าก็ได้ครับ เออ ไปหาเอมม่าก็ได้ เออ เออ เราต้องพูดเสียงนานๆใช่ไหม <sighs> เอ้ย คุยกัน พิมพ์คุยตรงนี้ก็ได้ไหม เพื่อนเราไปไกลแล้ว แล้วก็ตามเพื่อนไปเลยค่ะ เราไม่ต้องไปหาปุ่มเหมือนเพื่อน โนโนโนอะไรวะเนี่ย โมโหเกม เกมไม่ง่ายโมโหเลยอะ ว้าว เซฟ อุ้ย อะไรอะ <coughs> ว่าไงแบบนี้ เอ็มมาสวัสดี สวัสดี เอ้ยเขาชื่ออะไรวะ โอเค สวัสดี โอ้ โอ้ยเพื่อน โอ้ ว้าว คุณตอนก้าวน้ำ อุ้ย ว้าย ว้ายว้าย โอเค อันนี้เป็นเก้าแม่นะคะเวลาเหยียบแล้วก็ อะสลายหายไปทีละเม็ด <coughs> ทีละอันเลยนะครับ แล้วก็จะทำให้มันมันให้หมดเลยนะครับผม ผมรอเปิดประตูอยู่นะครับผม ขอโทษก่อน แอบแกล้งเพื่อนแล้วก็ขอโทษเพื่อนครับผม เปิดเลยครับ เปิด เปิด เออ เปิด ตามเพื่อนไปดิครับ <coughs> ขออนุญาต เอ้ย ขออนุญาตไอไอนะครับผม แล้วก็ขอ <laughs> ขออภัย ด้วยที่ไอนะครับผม อือฮึอือฮึ ไปเลย เพื่อน เย่เพื่อนหาทางออก เปิดให้แล้วเพื่อน ได้สิบสองกล่อง โคตรหายาก กล่องนี่เออเออ ไปอย่างสบาย อืม เป็นครั้งแรกที่อัดคลิปเล่นนะคะ ทำไมต้องพูดนะครับได้แล้วไม่เข้าใจ ก็ตื่นเต้นหน่อยนึงก็พูด อาจจะพูดเยอะพูดจริงจังไปนิดนึง อ้ายเพื่อนทำอะไร ตกใจ คิดว่าเพื่อนทำอะไร ผมมี ผมช่วย ได้ขาแมงมุมมาด้วย โอ้โหโหดเกิน ได้ขาแมงมุม อันนี้อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย มันคืออะไรเนี่ยกระโดดข้ามหน้าต่างเหมือนใน Free Fire ด้วยอุ้ย โอ้โห เพื่อนทำอะไร จะช่วย เปิด ทำไมเจ็บคอวะ ก็ถ้าเพื่อนๆในห้องเรียนมาเจอคลิปนี้ก็จะ <coughs> โอ้ย เพื่อนเพื่อนเอาเดียเพื่อน ขาแมงมุมแมงมุมแมงมุมตะเกียบแมงมุมเพื่อนเอาไปเอาไป เอาไปเก็บแมงมุมเก็บแมงมุมเก็บแมงมุม ออกไป เพื่อนจัดการมันเพื่อน ช่วย อ้าว แต่ไม่ตัวสเต็ป อ้าวอะไรวะเนี่ย รางรถไฟ มันไม่มีอ้าวอ้าวอ้าวเจอได้ไงวะ หัวเลยทีนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้เจอ ว้าย เข้ามาเลยครับ ว้าย ไอ้ผีเด็กช่วยด้วย อ้าว อยู่ไหน เปิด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 ช่วยด้วยอ้าว ไอไอเด็กบ้า อีผีเด็ก เปิดอ้า ปิด กิน กินไม่ได้ เออมันอยู่ตรงนั้นนะเพื่อน ทำยังไง เพื่อนเป็นเจ้าของห้องเพื่อนทำได้เนอะเนอะ โอเคนะเพื่อนทำเป็นเจ้าของห้องอ้าว เพื่อนทำยังไง เอามาทำไมอ่ะ <coughs> ทำฟาร์มเหรอโอเค จะทำจะช่วย โอ้ย เสร็จยัง รอ อี พี ต่อไปเด้อ ไปละบ๊ายบาย